เขาคือใครในสามสิบวิ คนนี้นะครับอ่า
เริ่มเลยไหม
เติมได้เลยครับผม
ใช่ผมไหม
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
อ้าวไม่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
จะไปถามทำไมล่ะ
เพราะก็เออเป็นนักเตะในตำนานอยู่เหมือนกัน เอ
<laughs>
อ แฟนสตาร์ทหรือยังเล่นอยู่
แขวนสตั๊ดแล้วครับ
เออแฟนเล่นที่พรีเมียร์ไหม
เคยเล่นเคยเล่นพรีเมียร์
เคยเล่นพรีเมียร์แสดงว่าแฟนสตาร์ทที่อื่นแฟนสตาร์ทที่เอ่อลาลิก้า
ไม่ใช่
เออซีเรียอา
เซเรียอาครับเซเรียอาคิดว่าเซเรียอานะคิดว่า
แฟนสตาร์ทซีเรียอา เล่นให้ใครแมนยูเคยเล่นพรีเมียร์ลีก
ไม่เคยเล่นให้แมนยู
พรีเมียร์ลีกไม่ใช่แมนยูอาร์เซนอล
เคยเล่นอาร์เซนอลครับ
เคยเล่นอาร์เซนอลแฟนสตาร์ทซีเรียอา
อุ้ยหมดเวลาอ่ะต่อเลยต่อเลยต่อ
หมดเวลา
ต่อเลย
แฟน
ต่อเลย
เดี๋ยวต้องเกินสามสิบวิได้ต้องรู้ให้ได้
อ่ะต่อเลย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 
เอ่ อ แฟนสตาร์ทซีเรียอานี่แฟนที่ยูเว่ไหม
ไม่ใช่ยูเว่
นาโปลี
ไม่ใช่นาโปลี ยากอะนะถ้าถ้าจะถามแขวนสตั๊ดที่ทีมไหนยากอะนะ
ยากเลยแสดงว่าเป็นทีมเล็กแน่นอนเคยเล่นให้อาร์เซนอล ทีมเดียวไหมเคยเล่น
มีอีกในในพรีเมียร์ลีกมีมีอีกมีอีกทีมหนึ่ง
อืมหืมปวดหัวเลยกูทีนี้
<laughs>
ใครวะ
มีไหม
อาร์เซนอล
อ่า
เคยเล่นเชลซีไหม
อ่าตำแหน่งไหมเคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น
เคยเล่นให้เชลซีตำแหน่งกองกองหน้า
ไม่ใช่กองหน้า
กองกลาง
กองกลาง
กองกลางเคยเล่นให้เชลซีอาร์เซนอล
มีไม่เยอะแล้วเชลซีอาร์เซนอล
ฟาเบรกัส
ถูก
เฮ้ย
ฟาเบรกาสเป๊ะเลย
ใช่เหรอ
คนแรกถูกเลยถูกเลยถูกเลยโอเค
โอ้โหย ได้เล่นคล้ายๆผมเลยนะตอนที่ผมยังแบบว่า
<laughs> ช่วยช่วย
ยังแบบ เออยังไม่แขวนสตั๊ดไปอะ
ช่วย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 